Let's go ฮะ มีเวอร์ชันสีม่วงด้วยเหรอ สีส้มก็มีอยู่ในฮักกี้ Go Happy Beauty Kiss อืม มีหลายสีเนาะ ไอ้นี่เหมือน Dog Day เลย <laughs> นี่ทำไมเหมือน Dog Day เลยฮะ โอเคฮะ อืม ยินดีต้อนรับสู่แวกกับวอกกี้ ใน test นี้ ทุกคนจะได้รับอุปกรณ์ ทดสอบความสามารถของคุณ ใช้ Grab Pack ที่คุณได้มาในการทำ test นี้ รอบๆคุณจะมีรูบางอย่างอยู่ และจะมีฮักกี้ออกมาในแต่ละรู สิ่งที่คุณต้องทำ ก็แค่ใช้ Grab Pack ยิงมันออกไป นั่นแหละทั้งหมด โชคดี โอเคเลย จัดไปโอ้โหรูแล้วไม่ไปกี่รูเนี่ย โอ้โห
Used to have strings attached to them
พวกของเล่นพวกนี้มันจะ ถูกลัก
so they could be pulled back when they
อ๋อ มีเชือกล้างไว้ จะดึงกลับไปเมื่อใกล้เด็กมากเกินไปนะ
close to the children. Hmm.
อืม
Have fun.
สนุก <gasps> แสดงว่ามันมีเอาเชือกออกสินะ โอ้ยโดนโถ่เอ้ย มันเชื้อไปอ่ะ แล้วกดคลิกบางทีมัน มันไม่ยอมออกอ่ะ
Round two.
The toys in this game used to have strings attached to them.
Twenty minutes later.
Have fun.
ไม่สนุกเลยมัมมี่ เนี่ย บางทีไม่โดนอ่ะ อ้ายโดนอีกแล้ว จะรอดยังไงมันมาเยอะเลยอ่ะ
Much, much, much later.
นี่มันเป็นอย่างเงี้ย ทำไมกันนะ โอ้ย no มันยากนะผมต้องทำให้ได้ สามสิบ เนี่ยมันไม่โดน ให้ตายเถอะตัวแกเล็กเหลือเกินนะไอ้พวกเปรตระยำ ลงกลับไปสิ โอ้โหโอ้
Oh, you did it.
ทำได้
Hooray! Mommy is so
อ้า
proud of you.
ว
Here, Mommy has another hint for you.
Yes! เอาละครับมาเอาละครับ
Only one game left to play.
เหลือหนึ่งเกมสุดท้าย
I
เศร้าจัง
was hoping you'd stay.
แต่ผมดีใจมากเลย
Though it's never too late to change your mind.
ยังไม่ สายไปที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดเธอนะ ไม่มีทางเจ๊กูจะออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้แหละ โอ้ยขอโทษสำหรับคำหยาบฮะ โอ้โหเดี๋ยว อื้อหือ เพียบเลยมือ โอ้ รอด รอดแล้ว โอ้ โอ้ โอเค
Click the button to feed me candies.
กดปุ่มเพื่อที่ให้ลูกอมฉัน
Nom nom nom.
ยมยมยม
Me more.
ให้ฉันอีก
Nom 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 nom. More, more candy.
มากกว่านี้ candy มากกว่านี้อีก
Nom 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 nom. <laughs> Okay, no more candy.
โอเคไม่เอา candy อีกแล้ว ฉันอิ่มแล้วเนอะ
Nom nom nom. I said no more.
ฉันบอกว่าไม่เอาอีกแล้ว
Nom nom nom. Stop!
งมงมงมหยุด
Nom nom nom.
โอเคอ่ะว่าขอขอโทษเพื่อนไปละ น่ะไอพวกแฮกกี้ โดนมัมมี่เล่นงานแล้วสินะโชคดีจ้าตายสี่ห้ารอบเองเด็กหอยหลอดเลยไอพวกเด็กหอยหลอด โอเคฮะ บั๊กหรือเพราะเครื่องผมหรือยังไงไม่รู้อ่ะ นี่กดไม่ได้ อืมเหมือนจะเป็นทางตัน โอเค คราวนี้ก็ไม่มีแล้ว โอ้ no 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 มีมีตรงไหนนี่ no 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 ชิบหายละ อืม ไม่เจอสีชมพูเหรอ ทำอะไรอ่ะ อ๋อ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ใจดี ย่อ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 ให้อะย่อให้ ภาษาเป็นมิตรในเกมฮะ เฮ้ย พี่นางใจดี โอเค มีเวอร์ชั่นใจดีด้วย โอเค ถึง เอฟ พี เอส ผมจะเหลือแค่สามสิบแต่ผมยังทนเล่นได้นะ ฮัลโหล ว่าไง เค พี yes โอเค มาดูฉาก เธอไม่ทำอะไรเราฮะงั้นขอดูแบบฉากเต็มเลยแล้วกันเนาะ ถ้าไม่ทำอะไรเรา ชื่ออะไรยังไม่รู้จักฮะ แต่ ขอบคุณมากนะ อ่า มองเราฮะ แล้วก็ อ่า คันโยก อืม โอเค ตอนนี้เรามีตุ๊กตาสีม่วงตัวนี้ สีม่วง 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 แล้วก็ป๊อปปี้ที่เป็นเพื่อนเรา ส่วนที่เหลือคือศัตรูฮะ มีเพื่อนเราแค่สองคนในโรงงานแห่งนี้สินะ ที่เหลือคือไม่เป็นมิตร อืม แล้วเราจะเอาไฟยังไงอะ อืม เนี่ยเราไปไหนไม่ได้ถ้าไม่มีไฟ อืม หรือว่าเราสามารถดึงจากอันเก่าได้เหรอ น่าจะใช่เพราะมันไม่มีทางอื่นนะน่าจะดึงจากอันเก่าแล้วมั้ง อ่าจริงด้วยโอเค อ่าแล้วก็มานี่ แล้วเดี๋ยว อืม หรือว่าผมคิดไปเองนะว่ามันมองตามผมอะ อ่ะน่าจะคิดไปเองละมั้ง ตรงนี้ต้องใช้ไฟสองอันเลยเหรอ โอเคได้เทปมาละ โอ้ ไปเองละโอเค นำไปดูตัวนี้ก่อน อือฮึ อ่ะจัดทรงซะก่อน
Oh, not at all, sir.
โอ้ โอ้ไม่ใช่ทั้งหมดหรอกท่านเปิดนะสิ มาคัสเกิดอะไรขึ้น
You see,
เอออย่างที่คุณเห็น ผมไปวางเทปเตเมื่อ ผม
I left me bloody wallet in the cafeteria.
โอเคเมื่อกินอาหารเสร็จที่โรงอาหาร ผมเห็นบางอย่างวิ่งผ่านล็อบบี้ไปนั่นสิ่งที่ผมเห็น
Lodged under the
เหมือนตัวอะไรขาแขนใหญ่ๆขายาวมากเลย
Well, I
ข้างในทำเห็นอะไรมาคัส
could be on me merry way.
อือฮะและ
Well, I'm reaching for the thing, and the above handle jolts on its own.
อ่าฮะ
Had me scared stiff. I, I
กลัวมาก
the only one there.
ผมคิดว่าผมเป็นคนเดียวที่อยู่ที่นั่นนะ
Took a peek beneath the gate,
ผมปิดประตูมันลง
was dothering about the bloody hallway.
อ่าฮะวิ่งไปที่ทางเดิน
Sure it wasn't a person.
นายมั่นใจนะว่าไม่ใช่คน มันไม่ใช่คนหรอก มันสูงตั้งห้าสิบฟุตนะ มาคัสเธอในในการกวนประสาทฉันหรือเปล่าเนี่ย
Look, it wasn't.
อาจจะเป็นแค่คนเดินก็ได้หลายคน
I
โอเค มันไม่ใช่พวกคนนะ โอเคไหม ผมรู้ว่าสิ่งที่ผมเห็นแต่ไอ้นั่นมันไม่ใช่คนแน่ๆ แล้วนายบอกใครบ้างนอกจากฉันน่ะ
Just you, sir.
แค่ท่านครับ จริงๆ โอเค ฉันจะให้คนรักษาความปลอดภัยไปดูแล้วกันนะว่าคืออะไร อะไร แต่มันนั่นนั่นมันปีศาจนะ
Gotta get rid of it.
พวกเขาจะตายกันหมด นายกำลังทำให้ฉันนะ พวกเราทำของเล่นไม่ใช่ปีศาจ ไม่เอา อ๋อไปหยิบกาแฟให้ฉันด้วยงั้นเอาจริงแล้วไม่ต้องไม่ต้องไม่ไม่เป็นไร ออกไปจากออกไปให้พ้นสายตาฉันเลย แค่แค่แบบคนเห็นมัมมี่ลองเล็กไปเดินเล่นฮะ แล้วก็โดนสวนมาว่าเราทำของเล่นนะไม่ทำปีศาจแล้วที่เจอนี่มันคืออะไร มันคือของเล่นเหรอที่ฉันเจอเนี่ยฮะ ตายไปสี่รอบ มันคือของเล่นอย่างนั้นหรือ อ่ะ โอเค อ๋ออย่างน้อยก็เหลือตุ๊กตาไว้ตัวหนึ่งนะ อืม โอเค โอ้ทางปิดแล้วฮะ Let's go ทำไมมีใหญ่อะตอนแรกไม่มีใหญ่ตรงนี้นี่ เอ๊ะหรือผมคิดไปเองนะ อืม นั่นมันพวกฮักกี้นี่ อืม แล้วบันโซหายไปไหนแล้วฮะ หายไปเลย โอเค ทำได้ นายต้องทำได้ ด่านสุดท้ายแล้ว
Jeez, have you played these before?
นี่นายเคยเล่นทั้งหมดนี้มาก่อนหรือเปล่าเนี่ยทำได้ดีมาก
You're ready for the final game,
ดูเหมือนว่าเธอจะพร้อมสำหรับเกมสุดท้ายแล้ว
Statues!
นะ Statues
Follow Mommy down the stairs one last time.
ตามมัมมี่ลง ไปข้างล่างเลย
Hope you had a fun day at the game station.
เป็นครั้งสุดท้าย
See you next time.
ไว้สนุกกับเกมสเตชันนะ ไว้เจอกันครั้งหน้า อ้าว เบื่อ ประตูเปิดไม่ออกจะให้ต้องเปิดเอง โอเคได้ โอเค เมื่อกี้เสียงอะไรร่วงอะ ฮะคิดไปเอง